สวัสดีนะคะเพื่อนๆ พี่ศิรินะคะ พี่ศิริพาเพื่อนมา ชมสวนยามเช้านะคะ วันนี้ก็ จะพาเพื่อนมาดู อันนี้เป็นต้น ต้นใบเตยนะคะเพื่อนนี่ต้นเตยนะคะ ต้นเตย อันนี้เป็นเตยหอมนะคะเพื่อน นะ เตยหอม นี่นะคะ เตยหอมนะ เอ่อ ก็ เป็นเตยที่ คนไทยเนี่ยชอบเอาใบเตยมาทำขนมนะ ทำขนม ใบเตยเนี่ย เอาใบมาคั้นน้ำจะเป็น เอ่อ น้ำจะออกมาเป็นสีเขียวนะคะ เป็นสีเขียว แล้วก็ จะมีกลิ่นหอมนะ กลิ่นหอมของใบเตยนะคะ นะ ก็ คนไทยรุ่น รุ่นเก่าก่อนเนี่ย คือจะรู้จักใบเตย แต่เด็ก นะ เด็กและเยาวชนรุ่น ปัจจุบันนี้นะคะ ก็ยัง ยังมีบางกลุ่มที่ไม่รู้จักใบเตยนะคะ ไม่รู้จักใบเตยนะ เพราะฉะนั้น พี่ศิริก็พาเพื่อนมา หรือพาน้องๆนะ ลูกหลานเยาวชน มารู้จักใบเตยนะคะ เนี่ยใบเตยที่ เอามาทำขนมเป็นสีเขียวนะ บางคนอาจจะรู้จัก จิฟฟ่อนใบเตยนะคะ จิฟฟ่อนใบเตยรู้จักกินอร่อย แต่ใบเตยคืออะไรนะคะ นี่นะคะคือใบเตย ใบเตยที่คั้นน้ำออกมาเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็กลิ่นของใบเตยก็จะหอมละมุนนุ่มนวลนะคะเพื่อนๆ บางคนก็ใช้ ต้นใบเตยนะ ต้นก้านใบเตยเนี่ยไปเนี่ยก้าน ก้านแบบนี้นะคะ เนี่ยก้านแบบนี้หรือแบบนี้ เอาไป ดับกลิ่นนะคะ ดับกลิ่นไว้ในในรถนะ ในรถนะ ในรถที่บางทีเราเห็นส่วนมากเรานั่งนั่งรถประจำทางหรือรถแท็กซี่นะ เราจะเห็นว่าเขาใช้ใช้ใบเตยเนี่ย นะ ใช้ใบเตยทำพับเป็นดอกไม้นะคะ พับเป็นดอกไม้แล้วก็เอามาไว้ในรถนะ เอามาไว้ในรถเพื่อ เอ่อ ปรับ เพื่อปรับกลิ่นนะคะ เพื่อปรับกลิ่น ไล่ความอับชื้น ไล่ความอับชื้นนะคะ ออก ออกใน ในรถนะ ก็ให้ในรถมีกลิ่นหอมนะ มีกลิ่นหอม กลิ่นหอมของใบเตย บางคนก็ชอบเอาไป ต้มน้ำ ต้มน้ำใบเตยนะ หรือเอาไปทำชา เป็นชาใบเตยนะคะ ก็ใช้ดื่มนะคะ แล้วก็อีก อีก ประมาณหนึ่งก็คือใบเตยนี่เป็นพืชสมุนไพรชนิดหนึ่งเหมือนกันนะคะเพื่อน ในลักษณะของอาการทำเป็น เอ่อพืชสมุนไพรเป็นตัวสมุนไพรก็คือ ใช้ทำเป็นชาใช้ทำเป็นชาดื่มนะคะ ใช้ทำเป็นชาดื่มเพื่อละลายคอเลสเตอรอลนะ เพื่อละลายคอเลสเตอรอลในในร่างกายในเลือดนะคะในเลือดแล้วก็ น้ำของใบเตยนะน้ำใบน้ำของใบเตยน้ำน้ำที่ คั้นออกมาแล้วนะคะคั้นออกมาแล้วเป็นสีเขียวแล้วนะคะ ก็มีสารคลอโรฟิลล์นะคะมีสารคลอโรฟิลล์เพื่อช่วยไปชำระล้างและดีท็อกนะดีท็อกในกระเพาะและลำไส้ได้ด้วยนะคะเพื่อน นะคราวนี้ก็คุณประโยชน์ของการ ที่จะใช้เป็นสมุนไพรนะคะของใบเตยนะคะคุณสมบัติของเขานะคะ ก็ ใช้ได้หลายๆอย่างนะใช้ได้หลายๆอย่างในการปรุงอาหารนะใช้ในการปรุงอาหารหรือจะใช้เป็น ใช้เป็นขนมหวานนะได้ทั้งอาหารหวานและอาหารคาวใช้เป็นเครื่องดื่มก็ได้นะคะใช้เป็นเครื่องดื่มก็ได้ สามารถเอาไปชงเป็นชานะทำตากแห้งและชงเป็นชาดื่มหรือก็เอาไปทำเป็น น้ำมันหอมระเหยนะคะหรือเอ่อเอาไปทำเป็นพืชธัญพืชหอมนะธัญพืชหอมไม่รู้ว่าทุกคนอาจจะเคยเคยมีมีคนที่ได้ดม เหมือนกับยาดมเนาะเหมือนกับยาดมแต่ว่าเป็นหลอดเป็นธัญพืชเป็นธัญพืชหลายๆชนิดนะเป็นเครื่องเทศธัญพืชหลายๆชนิดใช้ดม นะใช้ดมก็ใช้ในในอาการของคนที่วิงเวียนศีรษะนะ เป็นลมนะ เอ่อรู้สึกว่าอาการไม่ค่อยดีก็ใช้เป็นยาหอมยาดมไปนะคะเพื่อนอันนี้คือ คุณสมบัติของการใช้ใบเตยเป็นสมุนไพรนะคะเป็นสมุนไพรนะคะ แล้วก็ใช้ทำอาหารปรุงได้ทั้งอาหารคาวและอาหารหวานนะคะ นะก็มีหลายๆอย่างที่เอ่อคนไทยใช้ประโยชน์แต่ก็ไม่ได้ใช้เฉพาะที่เมืองไทยนะคะเพื่อน ต้นใบเตยก็ยังมีนะยังมีที่ต่างประเทศในแถบเอเชียนะในแถบเอเชียก็จะรู้จักใบเตยดีนะคะโดยเฉพาะคนแถบที่เป็น มุสลิมนะมุสลิมนะมุสลิมเนี่ยจะใช้ความหอมของใบเตยทำขนมนะทำขนมและปรุงอาหารนะ จะใช้ใช้ได้ มากมายหลายชนิดพอๆกับคนไทยนะคะที่รู้จักใบเตยแต่ว่าเอ่อเขาจะเรียก เขาจะเรียกชื่ออะไรนั้นพี่ศิริก็ไม่ทราบนะคะแต่ว่าพี่ศิริเนี่ยเคยเห็นนะเคยเห็นใน เอ่อเพื่อนๆที่เป็นชาว เอ่อมาเลเซีย หรืออินโดนีเซียที่เป็นชาวมุสลิมนะคะ ก็ได้ใช้ใบเตยซึ่งเขารู้จักใบเตยทำเป็นสีทำขนมนะหรือเป็นสีที่เอาไปปรุงอาหารเป็นอาหารคาวนะคะเพื่อนใช้เป็นสีเขียวนะ คั้นน้ำออกมาเป็นสีเขียวนะคะเพื่อนนะสีเขียวเนี่ยก็ เอ่อก็เหมือนใบยะนางใบใบยะนางก็เป็นสีเขียวแต่ว่าใบยะนางไม่มีกลิ่นหอมแต่ใบเตยจะมีกลิ่นหอมนะคะมีกลิ่นหอม นะคะก็ คุณสมบัติและประโยชน์ของใบเตยก็มีมากมายหลายอย่างนะคะเพื่อนถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะทราบข้อมูล เยอะมากกว่าที่พี่ศิริให้ข้อมูลก็ลอง search เข้าไปดูที่เอ่อ เอ่อที่ลุงลุงกูนะ Google นะคะลอง search เข้าไปดูว่าสรรพคุณของใบเตยนะมีประโยชน์อะไรบ้างนะคะเพื่อนนะก็พี่ศิริจะชี้ช่องทางให้เพื่อน ที่ อยากจะรู้ข้อมูลมากขึ้นนะคะ การขยายพันธุ์ของใบเตยนะคะก็คือปักชำนะคะนี่พี่ศิริก็ปักชำ นะใช้การปักชำ เมื่อก่อนจะมีต้นเดียวนะปรากฏว่าการแตกกอของเขานะพี่ศิริจะให้เขาให้ดูว่าการแตกกอของเขานี่คือต้นใหญ่ต้นเดิมนะคะต้นใหญ่ต้นเดิมการแตกกอของเขานะเป็นแบบนี้นะ นี่ นะ แตกกอแตกกอมาแบบนี้นะคะ ก็ตัด ตัดกิ่งกอตัวนี้นะตัดออกมาเสร็จก็เอามาปักชำนะเนี่ยปักชำปักชำลงไปก็จะได้เนี่ยหนึ่งต้นนะคะหนึ่งต้น หนึ่งต้นนี้นะพอเขาแข็งแรงแล้วต้นก็จะยืดขึ้นเขาก็จะมีรากมีรากงอกมาแบบนี้นะเพื่อนเนี่ย รากงอกมาแบบนี้เขาก็จะแตกกอใหม่ เห็นไหมคะเขาจะแตกกอใหม่ แตกกอออกมาแบบเนี้ยเราก็ตัดกอตัวเนี้ยกิ่งเนี้ยออกมาปักชำก็ขยายได้นะคะ เนี่ยนะคะ เป็น เป็นต้นพืชพันธุ์ที่ขยายง่ายเพื่อนๆ ขยายง่ายนะคะแตกกอก็ง่ายแต่เขาจะชอบความชื้นนะเพื่อนเขาชอบความชื้น เขาชอบอยู่กับน้ำนะอยู่กับน้ำชื้นๆนะ เนี่ย นะคะ เอาไปชงเป็นน้ำชาดื่มนะคะเพื่อนหรือ เอาไปต้มน้ำนะต้มน้ำใบเตยนะคะต้มน้ำใบเตย สำหรับคนที่เอ่อแก้ร้อนในนะคนที่ เอ่อ ไม่ชอบดื่มน้ำนะ พอเจอน้ำต้มใบเตยเนี่ย ก็ กินน้ำไม่หยุดแหละเพราะว่าน้ำมันหอมกินแล้วอร่อยนะคะ เนี่ยกินแล้วอร่อย คนจีนบางคนก็ เอ่อ ดื่มจิบน้ำชาแล้วท้องผูกใช่ไหมคะ ท้องผูก นะ ก็ใช้ใบเตย นะ ใช้ใบเตยเอาไปทำเป็น ผงชานะ แล้วก็ดื่ม นะ ก็จะทำให้เขา เลือดลมนะ ระบายขับลมได้ดีนะคะ อันนี้คือคุณสมบัติของใบเตยนะเพื่อนๆเนาะนี่ ปลูกไว้รวมๆกันเยอะๆก็สวยงามดีนะคะ เป็นไม้ประดับก็ได้นะคะเพื่อน นี่ ใช้เป็นไม้ประดับได้นะคะ เขียวๆสวยๆ ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะเพื่อนๆนะคะ ยามเช้าเช้านี้ก็พาเพื่อนมารู้จัก ต้นเตยและใบเตยนะ สำหรับคลิปนี้ก็เช้านี้เอาไว้เท่านี้นะคะ ก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพื่อน ไปแล้วนะจ๊ะ สวัสดีนะคะ ขอให้เพื่อนๆทุกคนมีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ใครที่ประสบปัญหาอะไรมีอุปสรรคอะไรก็ขอให้แคล้วคลาดปลอดภัยกันทุกๆคนนะคะ ประสบแต่ความสำเร็จโชคดีมีชัยนะคะ สวัสดีนะจ๊ะ